คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม THEMR.ISEEYOU นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกัง ก็ผมต้องทำเสียงใหม่นะฮะ คลิปนี้คือลืมอัดเสียงเฮีย ก็ ตอนนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องนะครับบอทโยกังนะฮะ บอทกล่องเทพจุติกับบอทที่เป็นโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมช่วยเล่นนะฮะ เราจะมาดูกัน ว่าพวกนินจากลุ่มนี้คือบอทประเภทไหนนะฮะ บอทกล่องนะฮะ บอทกล่องเทพจุติมันจะยังไงฮะ กำหนดวงรัศมีใช่ไหมครับ การโจมตีของมันจะโจมตีแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนถึง ขอบวงหรือว่าด้านไหนด้านหนึ่งของรัศมีของวงนะฮะ แล้วก็วิ่งกลับสู่ตำแหน่งเดิมที่จุดเริ่มต้นกล่องมันเริ่มนะฮะ แต่เรามาดูพวกนินจาพวกนี้นะฮะ ก็แน่นอนครับ ทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนดิ แบบหลายคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นมันก็ต้องการที่จะได้ไอเทมในกิจกรรมฟุตบอลโลกนะฮะ ก็มาเปิดกล่องเพื่อจะลุ้นนะไม่ใช่เปิดกล่อง เปิดโปรแกรมนะช่วยเล่นนะฮะ ก็จากที่สังเกตดูนะฮะ คือนินจาพวกนี้จะไม่วิ่งกลับตำแหน่งเดิมนะฮะ วงรัศมีก็กว้างเป็นพิเศษ ครับ คือวิ่งไปทั่วเลยฮะ คือโดยปกติกล่องเทพจุตินะฮะ คือมันจะวิ่งกลับสู่ตำแหน่งเดิมเมื่อ monster ตัวนั้นตายนะฮะ แล้วก็วิ่งกลับสู่ตำแหน่งเดิม แต่พวกนินจาพวกนี้จะตีต่อไปเรื่อยๆเลย นะฮะ คือเราจะมาดูนะฮะ ผมจะเริ่มกล่องนะฮะ อ่ะ เก็บกล่องแล้ววิ่งกลับสู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะฮะ แล้วก็โจมตี แล้วก็วิ่งไปเก็บไอเทมแล้วก็ ปกตินะฮะ ผมเก็บไอเทมพวกใช้โปรแกรมช่วยเล่นคงไม่ผิดอะไรนะฮะ คือมันไม่เก็บเราก็เก็บสิครับ ดีกว่าให้มันหายไปเปล่าๆนะฮะ ก็นะฮะ เรามาพูดถึง พวกโปรแกรมช่วยเล่น อ้าวมีนูมาอีกหนึ่งตัว จะใช้โปรแกรมช่วยเล่น อ้าวไม่ใช่นะฮะ หายไปแล้ว วาร์ปกลับเมืองนะฮะ ก็เนี่ยครับ คือในเมืองฮอนบันตอนนี้ก็มีที่ตำแหน่งหมูป่ากบ แล้วก็ จิ้งจอกนะฮะ จิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก แล้วก็หมาเทานะฮะ โจรป่าก็ยังมีเลย ตอนนี้เกลื่อนมากฮะ บอทนะฮะ จะจัดการยังไง ก็ถึงจะแบนไปก็เท่านั้นแหละครับ เพราะพวกนี้สร้างมาเพื่อร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะฮะ พอหมดเวลาก็ลบตัวละครไปเฉยๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้เรามาพูดถึงพวกบอทจริงกับบอทเถื่อนก็แล้วกันบอทโปรบอทเถื่อนแม่งพูดอะไรแปลกๆ ก็นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับผม THEMR.ISEEYOU นะครับ บ๊ายบายครับผม ดูคลิปจบอย่าลืมกด Like หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม